สวัสดีครับพบกับ Huawei FreeBuds Pro สาม นะครับ ก็เป็นหูฟัง True Wireless จาก Huawei รุ่นนี้เนี่ยปรับปรุงจาก Pro สอง พอสมควรเลยนะครับ โดยหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะนะ แต่มันมีเรื่องของขนาดเรื่องของกิมมิคแล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ที่มีการอัปเกรดขึ้นนะ แล้วตัวนี้เนี่ยเรื่องของคุณภาพเสียงก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ด้วยความที่มันเป็น flagship ด้วย แล้วก็รอบนี้เนี่ยทาง Huawei เนี่ยจูนเสียงเองแล้วนะครับ คือรุ่นก่อนเขามี Dual Wireless นะครับ รุ่นนี้เขาเอาออกไปนะ แต่มันมีหลายอย่างที่ Huawei เขามี know how มีอะไรอย่างนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งคุณสมบัติต่างๆ ก็จะอยู่หลังกล่องแบบนี้นะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขามากับ Dual Speaker นะครับ ก็คือเป็น Driver คู่นั่นเอง แล้วก็มี Pure Voice ซึ่งเป็นระบบตัดเสียงรบกวน ไมค์จะมีข้างละ สาม ตัวนะครับ แล้วก็มี Dynamic ANC สามจุดศูนย์ มี Adaptive เอ คิว สามารถเชื่อมต่อได้หลายเครื่องพร้อมกัน แล้วก็มีกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสี่ ด้วย โอเค เรามาดูตัวหูฟังเลยนะครับ ก็ตัวตลับเนี่ยต้องบอกว่าคล้ายกับรุ่นก่อนนะครับ ก็คือ FreeBuds Pro สอง นะครับ หากเทียบกับ FreeBuds Pro สอง นะครับ ก็จะเห็นว่าตลับเนี่ยรูปร่างมันคล้ายกันนะครับ แต่น้ำหนักกับ sizing นะครับ ตัวใหม่อะมันจะเบากว่านิดนึงนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็โอเค อาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ เพราะเราต้องพกพาใส่กระเป๋าอะไรอยู่แล้ว แล้วด้านใต้เนี่ยเขามี สาม จุดแบบนี้ครับ เห็นว่าเป็นลำโพงสำหรับส่งเสียงแจ้งเตือนแบบค่ายผลไม้นะครับ ก็คือจะมีเฉพาะใน FreeBuds Pro สาม นะครับ รุ่น สอง ไม่มีนะ และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของการเปิดตัวตลับหูฟังออกมานะครับ แล้วก็มันจะมีรอยบากที่ไม่เหมือนกันครับ รู้สึกว่าเนี่ยตัว Pro สาม นะครับ จะมีรอยบากแบบเหมือนเป็นหักทะแยงขึ้นมานะครับ เวลาหยิบหูฟังจะหยิบได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้เราก็จะมีแบบหยิบมาลื่น อันนี้มันจะมีความกริปแล้วก็หยิบออกมาได้ง่ายกว่า นี่เหมือนเขาออกแบบมาค่อนข้างจะเออฟังเสียงลูกค้าอยู่นะนะครับ แล้วก็เรื่องของ body อะไรต่างๆผมว่าไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ตัวใหม่เลยแล้วกันนะ ซึ่งตัวหูฟังนะครับก็จะอยู่ในตลับแบบนี้นะครับ เราก็หยิบขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ ง่ายๆ นี่จะเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวหูฟังเองนะครับก็จะเป็นแบบอ่าเป็นแบบ in ear นะครับที่สามารถเปลี่ยนจุกได้อย่างที่บอก สามารถเปลี่ยนได้ สี่ ไซส์นะครับ ตามที่บอกไปเลยก็คือสีอ่าเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส S M L นะครับ แล้วมันมีข้อเขาเรียกว่าอะไรดี มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ จุกอะปกติมันจะมีอยู่ สาม ไซส์เนาะ ถ้าเป็นหูฟังปกติที่แถมกันมานะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาแถมมา สี่ ไซส์ ซึ่งรูหูของคนเราเนี่ยต้องบอกว่าไม่เท่ากันนะ คือเหมือนกางเกงในแหละครับ เราใส่หลายๆไซส์พร้อมกัน ดังนั้นเนี่ยถ้ามีจุกหูฟังหลายไซส์ให้เลือกจะดีกว่านะ คือบางทีแบบบางคนหูฟังหูเล็กอะ่ะ รูเล็กนะครับ มันจะทำให้การฟังเพลงหรือการ ใช้งานเนี่ยมันดูแบบ ฟิตดูแบบโอเคกว่า ถ้าคนรูใหญ่ก็ใส่ไซส์ L นะครับ สามารถดึงออกเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ ดึงออกมาเลยอย่างนี้นี่ก็จะเจอกับตัว driver ข้างใน และสามารถนำไปทำความสะอาดได้ ซึ่งตัว driver ที่เราเห็นเนี่ยผมว่ามันทำความสะอาดง่ายดีนะ คือใช้แบบสำลีแบบเช็ดเช็ดเช็ดหน่อยก็โอเคแล้วนะครับ โดย body หูฟังจะมีอยู่ สาม สีก็คือหลักๆก็คือสีขาวสีเงินแล้วก็สีดำนะครับ อันนี้คือสีขาวเนาะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการใช้งานโอเคไม่ได้ต่างกัน แต่ผมว่าสีขาวก็สวยดีเหมือนกันนะครับ เรื่องของไมค์เนี่ยมันจะมี built-in อยู่นะครับ ด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นประมาณ สอง ตัว ส่วนด้านในมันจะมีอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ bone conductor ด้วยก็คือแบบตัวจับตัวการสั่นของกระดูกนะครับ คือละเอียดมากนะ แล้วก็มีตัว driver ที่เป็น สอง ตัวนะครับ สามารถปล่อยเสียงมาแบบพร้อมๆกัน ผมว่าโอเคสำหรับอ่าสเปคหูฟังที่เป็นแบบ flagship นะ การเชื่อมต่อทำผ่านแอป เอ ไอ Live เหมือนกับหูฟัง huawei รุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยรองรับ Dual Connection เนี่ยก็คือจะเห็นว่าเราใช้ สอง เครื่องพร้อมกันก็คือ Samsung เครื่องหนึ่งกับ Huawei เครื่องหนึ่ง เนี่ยก็จะมี pop up แบบนี้นะครับ ก็คืออ่าจะขึ้นว่า นี่มันจะเชื่อมต่ออยู่ สอง เครื่องเลยนะครับ ในหูฟังเครื่องเดียว เราสามารถสลับการใช้งาน สอง เครื่องได้แบบ seamlessly นะครับ ด้านเมนูอื่นก็จะมี noise control นะครับ ก็คืออ่าเป็น noise cancelling ซึ่งตัวนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรครับ คือเราใส่หูฟังมันจะทำการปรับเสียงเองนะครับ ถ้าอยู่ในสถานที่ที่มีแสงอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีเสียงรบกวนที่เยอะนะครับ มันจะทำการปรับแบบ dynamic เลย แต่ถ้าไม่มีเสียงรบกวนมันจะปิดนะครับ หรือจะเปิด awareness ก็ได้ แล้วก็มี spatial audio audio ด้วยก็คืออ่ามันจะเป็น เอฟเฟกที่อ่าสามารถ จำลองเสียงนะครับ รอบๆตัวได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จำเป็นต้องใส่สองข้างก่อน นี่ ผมใส่ไปเลยสองข้างนะครับ เนี่ยมันจะทำการจำลองนะครับว่าเฮ้ยเสียงแบบ มิติรอบๆตัวเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันเนี้ย ผมอธิบายด้วยความรู้สึกนะ ต้องลองไปฟังเองนะครับที่ศูนย์นะครับ เนี่ยมันจะทำการจำลองมาเลยว่าเป็นอะไรยังไง แล้วเราก็เลือกไปนะครับ ตัวนี้รองรับเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมี Sound Effect ก็คือเป็น Equalizer นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะข้อดีของเขาคือสามารถปรับเป็น Dynamic Equalizer คือเราฟังเพลงร็อกมันก็จะปรับตามให้เรานะครับ หรือฟังเพลงป๊อปฟังเพลงแจ๊สอะไรก็ตามนะครับ แต่ถ้าเปิดแบบจัดหนักจัดเต็มก็คือเป็น Hi-Fi Life ไปเลยนะครับ นี่มันจะเหมือนกับเราไปดูคอนเสิร์ตอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้บอกจากความรู้สึกนะครับ อ่าแล้วก็จะมี gesture อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้ แล้วก็ มีอัปเดตด้วยนะครับ ทั้งตัวเฟิร์มแวร์ของซอฟต์แวร์เอง แล้วก็ตัวอ่าของหูฟังเอง อันเนี้ยควรอัปเดตนะ เพราะว่าปกติจะเป็นการอัปเดตแก้บั๊กหรือปรับปรุงพวกประสิทธิภาพอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถอัปเดตได้ตรงนี้นะครับ ซึ่ง จะมีบอกด้วยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์แบตเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ จะเปลี่ยนการบอกนะก็คือ แอล อาร์ เนี่ยมันบอกเต็มแล้วนะ แต่เราสามารถเก็บหูฟังข้างหนึ่งไปได้แล้วให้ตัวแอปมันบอกได้นะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แบตที่บอกเป็นตลับเหมือนเดิมนะครับครับสำหรับคุณภาพเสียงของ FreeBuds Pro สาม เนี่ยต้องบอกว่า คือด้วยความที่ตัวหูฟังอ่ะมันสามารถปรับเสียง dynamic นะครับไปตามเพลงที่เราฟังได้นะครับ แล้วก็ เรื่องของชิปประมวลผลตัว Kirin A ทู ด้วย ดังนั้นเนี่ยคือแนวเสียงมันจะ ไม่ได้แบบเฮ้ยจะต้อง fix ไปเลยว่าเบสหนักอะไรเงี้ยเราสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ แถมระบบอ่ะตัว เอ ไอ อ่ะมันปรับให้ด้วย อันนี้โคตรว้าวเลยนะครับ แต่ตัวฮาร์ดแวร์เองอ่ะผมว่ามันค่อนข้างจะโหดอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของตัวฮาร์ดไดรเวอร์อะไรต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อเรื่องของคุณภาพเสียงอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าโอเคละสำหรับราคา หกพัน กว่าบาทนะครับ จะใส่ดูหนังเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย หูฟังอันเดียวเนี่ยสามารถใส่ทำได้ทุกอย่างเลยครับ จะเป็นฟังเพลงดูหนังเล่นเกมนะครับ และคุณภาพเสียงมันปรับไปตามสิ่งที่เราใช้สิ่งที่เราฟังนะครับ มันหมดยุคแล้วที่หูฟังอันนึงจะถูก fix ให้ใช้งานกับอ่า track ใด track หนึ่งอย่างหูฟังนี้เล่นเล่นเกม หูฟังนี้เล่นเน้นเล่นอ่าเล่นนู่นเล่นนี่นะครับ พกอันเดียวจบนะครับ แนะนำว่าให้ไปเล่นที่หน้าช็อปนะครับ Huawei Experience Store หรือ Dealer ที่เขามีโชว์ของฟังแล้ว ก่อนตัดสินใจซื้อ